สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องที่เอ่อต้องบอกว่าน่าตกใจพอสมควรเกิดขึ้นเมื่อเช้าตรู่ของวันที่ สิบแปด กันยาที่ผ่านวันนี้เองครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเหตุเพลิงไหม้ที่อาคารกองบัญชาการกองทัพไทย หรือที่เรียกกันว่าบกททนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาลองไล่เลียงข้อมูลกันดู จากที่มีรายงานข่าวออกมานะครับ ว่าลำดับเหตุการณ์เป็นยังไง ใครเข้าไปจัดการแล้วเบื้องต้นเขาสรุปว่ายังไงบ้าง
ค่ะ ก็คือเป้าหมายเราคือจะปะติดปะต่อภาพรวมจากข่าวเนาะว่าเกิดอะไรขึ้น การรับมือเป็นไง แล้วมีความคืบหน้าอะไรจากเหตุการณ์ที่เกิดในสถานที่สำคัญแบบนี้
ครับ มาเริ่มที่เวลาเกิดเหตุก่อนเลยเอ่อค่อนข้างเช้ามากนะครับ ประมาณประมาณหกโมงเช้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะหกโมงเช้าเลย จุดเกิดเหตุเนี่ยตามข่าวบอกว่าอยู่ชั้น หก ค่ะ เป็นบริเวณห้องอาหารชื่อห้องอาหาร ห้าสิบ
ห้องอาหาร ห้าสิบ ชั้น หก แล้วเหมือนจะอยู่ใกล้ๆกับห้องทำงานของผู้ใหญ่ด้วย
อืม ใช่ค่ะ มีข้อมูลว่าอยู่ใกล้กับห้องทำงานของท่านเสนาธิการทหารด้วยค่ะ
แล้วเอ่อต้นเพลิงล่ะครับ พอจะทราบไหมครับว่ามาจากอะไร
คือข้อมูลเบื้องต้นมาก ๆ เลยนะคะ เขาชี้ไปที่น่าจะเป็นตู้ควบคุมวงจรไฟฟ้าค่ะ ที่อยู่ในห้องอาหารนั้นเลย
อ๋อ ตู้ไฟในห้องอาหาร ห้องอาหาร ห้าสิบ นี่คือ ปกติเจ้าหน้าที่ใช้กันอยู่แล้ว
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เป็นพื้นที่ใช้งานปกติ และประเด็นคือไฟมันไม่ได้อยู่แค่จุดเดียวไงคะ มันเริ่มลาม
ไม่
เอ่อ ลามไปพื้นที่ข้างๆด้วย
โห พอเกิดเหตุในที่สำคัญแบบนี้ ตอนแรกเลยเนี่ย ใครเป็นคนเข้าไปดูเข้าไปจัดการครับ
ตามรายงานก็คือเป็นเจ้าหน้าที่เวรยามกับสารวัตรทหารที่เขาปฏิบัติหน้าที่อยู่ตอนนั้นพอดีนะคะ
อือหือ ก็คือทีมที่อยู่ตรงนั้นเลย
ใช่ค่ะ เขาก็พยายามเข้าไปควบคุมสถานการณ์ก่อนเลย เอาถังดับเพลิงที่มีอยู่เนี่ยเข้าไปฉีดดับไฟ
ครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นขั้นตอนปกตินะครับ เวลาเจอเหตุการณ์แบบนี้ แต่เหมือนจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีรายงานว่าชุดแรกที่เข้าไปเนี่ย เอ่อเขาไม่สามารถเข้าถึงตัวต้นเพลิงได้โดยตรงนะคะ
อ้าวเหรอครับ ทำไมล่ะครับ เข้าไม่ถึงนี่คือ
อันนี้ยังไม่ชัดเจนนะคะ อาจจะแบบความร้อนมันสูงมาก หรือควันมันเยอะ หรือตำแหน่งของตู้ไฟมันเข้าไปฉีดยาก อะไรทำนองนี้ค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ค่ะทำให้การใช้ถังดับเพลิงตอนแรกสุดเนี่ยมันมันยังหยุดไฟได้ไม่แบบเด็ดขาด
เข้าใจแล้วครับ พอเป็นแบบนี้ก็เลยต้องต้องขอกำลังเสริม
อ่า ใช่เลยค่ะ ก็มีการประสานงานเร่งด่วนเลยขอรถดับเพลิงจากหน่วยงานภายนอกเข้ามาช่วย
ครับ
แล้วที่สำคัญคือมีการขอสนับสนุนรถดับเพลิงจากหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาหรือนทพด้วยค่ะ
อ๋อ นทพ นี่คือหน่วยที่มีความเชี่ยวชาญด้านช่างด้านการพัฒนาอยู่แล้วเข้ามาช่วยเสริมด้วย
ใช่ค่ะ แสดงว่าสถานการณ์ตอนนั้นก็คง คงต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายส่วนเข้ามาช่วยกัน
แล้วสุดท้ายผลเป็นยังไงครับ ควบคุมได้ไหม
โชคดีค่ะที่สุดแล้วเจ้าหน้าที่ก็สามารถเข้าควบคุมสถานการณ์ไปได้สำเร็จค่ะ ระงับเพลิงได้
อืม ถึงแม้ตอนแรกจะมีอุปสรรคเรื่องการเข้าถึงจุดต้นเพลิงหน่อย
ใช่ค่ะ แต่ภาพรวมก็ถือว่าจัดการได้ค่อนข้างเร็วอยู่ค่ะ
โอเค งั้นถ้าสรุปข้อเท็จจริงเบื้องต้นที่เราคุยกันมาก็คือ ไฟไหม้เช้าตรู่ชั้น หก บกทท เนาะ
ค่ะ
น่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจรที่ตู้ไฟในห้องอาหาร ห้าสิบ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกพยายามดับเองแต่เข้าไม่ถึง เลยต้องระดมรถดับเพลิงข้างนอก บวกกับนทพเข้ามาช่วยจนคุมได้
ค่ะ และที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือรายงานเบื้องต้นนะตอนนี้เนี่ยยังไม่มีข้อมูลว่ามีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ
อ่า อันนี้สำคัญมากครับ
ค่ะ รวมถึงยังไม่มีรายงานความเสียหายที่แบบรุนแรงต่อโครงสร้างหลักของอาคารด้วย ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าโล่งออกไปเปราะหนึ่งนะคะ
ใช่เลยครับ เพราะว่าพอมันเกิดเหตุที่บกททเนี่ย ซึ่งเป็นเหมือนศูนย์บัญชาการสำคัญเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
มันก็ต้องเป็นที่จับตาเป็นพิเศษ การที่คุมได้เร็ว ไม่มีคนเจ็บ ไม่มีตึกเสียหายหนักนี่ก็ถือว่าก็ยังดีครับ
ค่ะ ซึ่งทางโฆษกบกทท ท่านพลตรีวิทัยลายถมยา ก็ได้ออกมายืนยันข้อมูลเบื้องต้นแล้วด้วยค่ะ
ท่านว่ายังไงบ้างครับ ยืนยันเรื่องสาเหตุ
ใช่ค่ะ ท่านก็ยืนยันเบื้องต้นว่า สาเหตุก็น่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจรจริงตามที่คาดกันนั่นแหละค่ะ แล้วก็มีการสั่งการแล้วให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ครับ
ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างละเอียดอีกที หาสาเหตุจริง ๆ แล้วก็ประเมินความเสียหายทั้งหมด ซึ่งเดี๋ยวคงจะมีการแจ้งความคืบหน้าต่อไป
ครับครับ เรื่องไฟฟ้าลัดวงจรในอาคารนี้จริง ๆ มันก็ก็เกิดขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ แต่พอมาเกิดในที่ที่เอ่อมีความสำคัญระดับนี้ มันก็อดคิดต่อไม่ได้เหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ คือถึงแม้จะควบคุมเพลิงได้เร็วก็จริงนะ แต่เหตุการณ์นี้มันก็เหมือนเป็นสัญญาณเตือน หรืออาจจะเป็นกรณีศึกษาที่สำคัญเลยก็ได้ค่ะ
อืม กรณีศึกษาเรื่องอะไรครับ
ก็เรื่องมาตรการป้องกันหรือการรับมือกับไฟไหม้ในอาคารที่มันมีความสำคัญสูงๆแบบนี้ไงคะ หรืออาคารที่มีระบบซับซ้อนเยอะๆ การที่ทีมภายในเองเนี่ยไม่สามารถจัดการได้ทันทีในตอนแรก อาจจะนำไปสู่การการทบทวนเรื่องอุปกรณ์ดับเพลิง ความพร้อมของคน หรือแม้แต่การออกแบบทางเข้าถึงจุดเสี่ยงต่างๆ ในอาคารด้วยซ้ำ
โอ้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ ก่อนที่เราจะจบการคุยกันวันนี้ มีมุมมองไหนอีกไหมครับ ที่อยากจะฝากให้เอ่อให้ได้ลองคิดตามกันต่อจากข้อมูลที่เราคุยกันมา
อืมส่วนตัวคิดว่าสิ่งที่น่าจะมองต่อยอดไปได้เนี่ย อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องระบบดับเพลิงอย่างเดียวนะคะ แต่อาจจะรวมถึงภาพใหญ่ขึ้นไปอีก คือเรื่องการบริหารจัดการความเสี่ยง
ครับ
ในโครงสร้างพื้นฐานที่มันสำคัญมาก ๆ ของประเทศนะคะ คือเหตุการณ์ไฟไหม้จากสิ่งที่ดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุธรรมดาธรรมดาอย่างไฟฟ้าลัดวงจร ครั้งนี้เนี่ย มันอาจจะสะท้อนอะไรบางอย่าง
ครับ
อาจจะสะท้อนความพร้อม หรืออาจจะชี้ให้เห็นช่องโหว่บางอย่างที่เราต้องให้ความสำคัญมากขึ้น ในการเตรียมรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันทุกรูปแบบเลย ไม่ว่าต้นเหตุมันจะมาจากอะไรก็ตามนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คงต้องรอผลการสอบสวนอย่างละเอียดจริง ๆ มายืนยันอีกทีค่ะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลและการวิเคราะห์ในวันนี้ครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ